สวัสดีครับพี่วุฒิ BUILTTECH นะครับวันนี้พี่วุฒิมาแนะนำคำสั่ง Draw Shape นะครับเอาไว้ใช้งานสำหรับการสร้างรูปทรงเป็นของตัวเองนะครับแล้วก็ดึงกลับมาใช้งานตามตำแหน่งที่เราต้องการนะครับวิธีการใช้งานก็คือนะครับคลิกชิ้นงานที่เราจะต้องวาดนะครับเช่นพี่วุฒิจะเอาหน้าบานนี้นะครับแล้วเดี๋ยวพี่วุฒิจะวาดรูปทรงที่เป็นแบบมือจับในตัวนะครับพี่วุฒิคลิกมาที่เพจนะครับจากนั้นนะครับ พี่วุฒิคลิก System Page ตรงนี้นะครับเลือกรูปบ้านนะครับแล้วพี่วุฒิก็อาจจะคลิก Cut Page หรือ Art Page ก็ได้สมมติพี่วุฒิคลิก Cut Page นะครับอ่าตัวนี้แล้วก็เอาตัวใดตัวหนึ่งมาเป็นตุ๊กตาก็ได้นะครับอย่างเช่นพี่วุฒิจะเอาตัวนี้นะครับอ่าคลิกเข้ามานะครับพอคลิกเข้ามาแล้วเสร็จมันจะมีคำสั่ง Draw Shape ตรงนี้นะครับให้เราคลิกไปหนึ่งครั้งอย่างนี้นะครับอ่าจะเกิดหน้าต่างใหม่ขึ้นมาพี่วุฒิจะปรับสเกลตรงนี้นะครับให้เหลือสักยี่สิบนะครับเพื่อให้เราวาดรูปได้ง่ายขึ้นจากนั้นนะครับพี่วุฒิจะเริ่มวาดนะครับเริ่มวาด Draw Shape ที่เราต้องการนะครับหลักการของมันก็คือวาดตามเข็มนาฬิกานะครับพี่วุฒิจะใช้คำสั่ง line นะครับอาจจะ start จากตัวนี้นะครับดึงนะครับแล้วลากไปคลิกแล้วก็กดเมาส์ค้างแล้วดึงอย่างนี้นะครับอ่ะพี่วุฒิก็ดึงต่อได้เลยครับหลักการคือให้วิ่งตามเข็มนาฬิกานะครับอ่าพี่วุฒิก็จิ้มอย่างนี้นะครับอ่ะ สมมติพี่วุฒิลงมาต่ออย่างนี้ อ่าอย่างนี้ก็ได้ครับ อ่าแล้วก็พี่วุฒิจะทำโค้งตรงนี้นึง อย่างนี้อ่าแล้วก็ใช้คำสั่งลายต่อครับดึงเข้ามาอย่างนี้ อ่าแล้วก็พี่วุฒิก็จะทำโค้งขึ้นไปอีกนิดนึง อ่าอะไรประมาณนี้ครับ ก็ขึ้นอยู่กับแบบฟอร์มที่เราจะวาดนะครับ อ่าวิธีการก็อย่างนี้แต่หลักการคือต้องดึงจาก อ่าตามเข็มนะครับตามเข็มนาฬิกา อ่าคือก็จิ้มมาครับก็ค่อยๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครเขียนจาก แคด ได้ก็ใช้คำสั่ง import แคด ก็ได้นะครับอันนี้พี่วุฒิวาดสดให้ดูว่าใน เมนูก็มีอีกคำสั่งหนึ่งนะครับจากนั้นนะครับให้กด save อ่าแล้วก็กด save ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าแล้วก็ไปหาที่วางนะครับ อ่าพี่วุฒิจะวางไว้ตรงนี้นะครับกด save พี่วุฒิตั้งชื่อเป็น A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  อย่างนี้นะครับเป็นอ่าทดลองให้ดูนะครับอ่า save เสร็จแล้ว กดโอเคนะครับอ่ะกดกากบาทตรงนี้ปิดไป อ่ะจากนั้นมาดูเงื่อนไขครับตรงนี้เขาก็จะบอกรายละเอียด ดับเบิลยู หนึ่ง ดับเบิลยู สอง นะครับจนมาถึง อาร์ สอง บี เอช คือความหนานะครับก็จะมี detail ตามข้อมูลด้านล่างนี้นะครับด้านข้างตรงนี้อ่ะอย่างเช่นพี่วุฒิต้องการ R นะครับ R ตรงนี้ R เนี่ยพี่วุฒิขอเป็น อาร์ สิบ นะครับ อาร์ สิบ ก็พอละ โค้งเล็กๆนะครับ อาร์ สิบ R อย่างนี้นะครับจากนั้นพี่วุฒิต้องการตรง ดี หนึ่ง นะครับนี่ ดี สอง อันนี้ ดี สาม ดี หนึ่ง พี่วุฒิขอสัก สามสิบ นะครับพี่วุฒิจะติ๊กติ๊กออกนะครับแล้วแก้ไขข้อมูลนะครับตรงนี้นะครับ อ่าโอเคสามสิบนะครับ R อาร์ หนึ่ง ไปแล้ว อาร์ สอง ได้แล้วนะครับ แล้วก็ R ดับเบิลยู ดี หนึ่ง ดับเบิลยู ห้า นี่เขาจะ auto ให้เราอยู่แล้วนะครับ แต่ใครอยากจะกำหนดกำหนดค่าเองก็สามารถทำได้นะครับ แต่ว่าต้องเป็นไปตามความจริงนะครับ ถ้าใครลองใส่ค่าเรียบร้อยแล้วก็ลองกด preview ดูได้ครับ เดี๋ยวเขาจะโชว์รูปทรงที่ ที่เราตั้งค่าไว้ให้แบบนี้นะครับ มาให้ดูอ่ะสมมุติพี่วุฒิพอใจกับตรงนี้นะครับพี่วุฒิจะกด save ข้อมูลตรงนี้นะครับ เก็บไว้อ่ะพี่วุฒิจะเก็บ save default ไว้เลย เพื่อบันทึกค่านะครับ ครั้งต่อไปเวลาหยิบมาใช้จะได้จำข้อมูลนี้นะครับอ่ะพี่วุฒิกดโอเคครับอ่ะก็จะได้รูปทรงแบบนี้พี่วุฒิก็ทำซ้ำกับบานที่พี่วุฒิต้องการนะครับอ่ะพี่วุฒิเก็บไว้ที่ draw อ่า cut page นะครับเมื่อกี้อ่าชื่อคำสั่งนี้ครับ A A อ่า คลิกนะครับเข้ามา เรา save default ไว้แล้วนะครับ มันจะจำค่าเดิมพี่วุฒิกดโอเคครั้งหนึ่งก็จะได้คำสั่ง draw shape ติ๊กมาที่หน้าบานที่สองนะครับพี่วุฒิก็ทำซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าอย่างนี้ ก็กดโอเคได้เลยอ่าก็จะเป็นคำสั่ง draw shape นะครับ เอาไว้ใช้ สร้างรูปทรงของตัวเองที่เราต้องการนะครับ ว่าเราต้องการรูปทรงแบบไหนก็สามารถวาดแล้วก็คลิก add ลงไปในชิ้นงานเราได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ก็ค่อนข้างสะดวกนะครับพี่วุฒิเปิดให้ดู อย่างนี้นะฮะ ก็เหมาะสำหรับใครที่ต้องการ shape ที่อยากจะทำบล็อกและเก็บไว้ใน library ของตัวเองก็สามารถทำได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเฟอร์นิเจอร์ built-in ในระบบอุตสาหกรรมนะครับ สามารถกดติดตามได้ที่เพจ BUILTTECH System นะครับสำหรับคลิปนี้พี่วุฒิแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากและสวัสดีครับ